ระหว่างลูกค้าใหม่กับลูกค้าเก่า เพื่อนๆคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนตอบว่าลูกค้าเก่ายินดีด้วยครับ อย่างนี้ครับ ลูกค้าเก่านะครับผมเป็นลูกค้าที่สำคัญที่สุดในธุรกิจทำไมพี่แบงค์ถึงบอกแบบนี้นะครับผมแล้วลูกค้าใหม่ไม่สำคัญหรอ มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ลูกค้าเก่านะครับเป็นลูกค้าที่เคยใช้บริการเคยใช้สินค้าของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้ทำความรู้จักกับเรามาสักพักหนึ่งแล้ว ในการที่เราจะสานต่อไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าต่อนะครับ ขายชิ้นที่สอง ขายชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ อีกข้อนึงที่สำคัญเลยก็คือเราไม่มีต้นทุนในการหาลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับ เราไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเสียค่ายิงแอดแล้วนะครับ เพียงแค่เราดูแลลูกค้าเก่า ธุรกิจของเราก็เรียกว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ส่วนในฝั่งของลูกค้าใหม่ก็จะต้องหาเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าดูแลแต่ลูกค้าเก่านะครับ พยายามหาลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆ และดูแลลูกค้าเก่าให้ไม่ออกไปไหนนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าทุกคนจะอยู่กับเรานะครับ อาจจะเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าใช้บริการซ้ำ ซื้อสินค้าซ้ำ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าอยู่กับเราไปนานๆนะครับผมในการที่เราดูแลเขาอย่างดี มีการส่งโปรโมชั่น มีการให้ข้อมูลต่างๆ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยเราสามารถขอข้อมูลของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าช่องทางในการติดต่อเนี่ยเราก็ดูแลลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าวนกลับมาซื้อ เพราะเมื่อไหร่ที่เราสามารถดูแลลูกค้าเก่าได้เยอะมากๆแล้วเนี่ยธุรกิจแทบจะรันต่อเนื่องได้เลย เพราะเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาซื้อซ้ำง่ายๆนะครับผม นี่แหละคือเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จ